ตีพิมพ์นี่ต้องตีคู่มาเลยกับออนไลน์ด้วยนะครับ มันเป็นไปไม่ได้แล้วที่เราจะตีพิมพ์กันอย่างเดียวนะครับ และวันนี้ภาพทั้งหมดครับ ขอบคุณท่านสื่อมวลชนอย่างมากนะครับ เราชูเลข ห้า กันนะครับ นี่เรา True ไฟว์ จี นะครับ เพื่อเราจะ come true และวันนี้ สาม Ambassador come true จริง ๆ ครับ เฌอปรางใน come อยู่แล้วนะครับ ไอซ์นี่ก็ come มาตลอด แต่วันนี้ล่าสุดไบรท์ come true นี่
ดีคืนดีเราก็มีนะครับ star ดวงใหม่เนี่ยขึ้นมาทำให้บรรดาพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆของเราทางบ้านเนี่ย
ครับ
มีความสุขมากขึ้นนะครับ
เห็นด้วยเลย เห็นด้วยเลย
นะครับเพราะฉะนั้นทาง True ก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยด้วยสภาวะสังคมนะครับเป็นแบบนี้เนี่ยเราอยากจะหานะครับฮีโร่ของเราคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่สามารถมา represent new discovery นะครับ
อ่าครับ
new discovery ของผมเนี่ยหมายถึงนะครับ การที่นะครับ ฮีโร่ของเราเนี่ยสามารถที่จะมีความสนใจในหลาย ๆ ด้าน
ครับ
นะครับเพราะเมื่อวันที่ ห้าจี มาถึงเนี่ยเราจะทำได้หลายอย่างเลยหลายอย่างมากเลยนะครับตั้งแต่การแพทย์ตั้งแต่ความบันเทิงนะครับตั้งแต่การตอนนี้ผมสังเกตดูเราเรียนเต้นกันที่บ้านเยอะมากนะฮะ
ใช่เลย อ่า จริง
ซึ่งอาจจะเป็นแรงบันดาลใจกับคุณไอซ์ก็ได้
ใช่ เราทำได้หลายอย่างเพราะเรามีหลายย่านครับ
นะครับ นั่นไงนะครับ
อ่า เจ็ดย่านครบเลย
ความครบที่สุดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในยุคนี้พศนี้ผมว่าคนที่ครบที่สุดนะครับสำหรับพวกเราแล้วก็แฟนคลับที่ส่ง
ครับผม
message มาหาพวกเราด้วยนะฮะ
ครับ
นะครับผมหลายว่าหลาย ๆ ท่านที่ดูอยู่ทางบ้านคงเป็นแฟนคลับที่
โอ้โห
อยากให้คุณไบรท์มา represent เราด้วย
นี่ผมมั่นใจนะตอนนี้ข้อความนะ
นะครับ
ทั้งใน True ไอ ดี และใน Twitter นะเขาต้องวิ่งแบบสนั่นมาก ๆ ตอนนี้นะฮะ
ดูเป็น seamless มากๆครับผมผมรู้สึกว่าอันนั้นแหละคือชีวิตอัจฉริยะของจริงที่
ครับ ใช่เลย
ที่เรารู้สึกว่าเราเราจะสามารถมีสมาร์ทโฟนที่เป็น ห้าจี ได้
อ่า
จะมี smart home ได้
ใช่
จะมีทุกอย่างที่มัน connect กันได้อย่างง่ายดายอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันคือชีวิตอัจฉริยะ
นี่ คือวันนี้เนี่ยมือถือ ห้าจี ก็เริ่มออกมากันเยอะขึ้นแล้ว และที่สำคัญเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านออนเน็ตด้วย นี่แหละมันจะมาลิงก์กัน นี่คือความหมายของไอซ์พาริสว่า
ใช่
ชีวิตอัจฉริยะก็คือเราใช้อุปกรณ์ครับในนิยามของเฌอปรางครับ
ของเชอเหรอคะคงจะเป็นเรื่องประสบการณ์อัจฉริยะซึ่งเป็นสิ่งที่จะมาพร้อมกับ ห้าจี ที่จะนำพาทุกคนเข้าไปสู่โลกของการ ประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะการเรียนการร้องการเต้นอะไรก็ตามที่เราจะได้มีตัว
อืม
วี อาร์ มี เอ อาร์ซึ่งจะทำให้ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตเราสนุกสนานมากยิ่งขึ้น
ครับ อ่า
เข้าไปสู่โลกของการดูคอนเสิร์ตโดยที่แบบอยู่ใกล้กับศิลปินมากๆ หรือการที่เราไปร้านอาหารต่างๆ
ใช่
แล้วก็แบบสแกนตัว เอ อาร์ แล้วก็มี pop-up ขึ้นมาให้เราได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน่าจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นค่ะ
อืม
ตัวเองก็ตื่นเต้นด้วยเวลาไปเจออะไรที่แบบ
จริง
เอ๊ะ ตรงนี้มันไม่เห็น แต่พอผ่านสมาร์ทโฟนของเราเอ้ย มีอะไรมากกว่าที่เราคิด
ใช่เลย เฌอปรางนี่เขาต้องต้องการความเสมือนมากๆ
ใช่
เพราะว่าเดิมก่อนโควิดเขามีขายบัตรจับมือครับ ตอนนี้จับไม่ได้ฮะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ความเสมือนมาช่วยแล้วตรงนี้
ใช่ จริงค่ะ ตอนนี้ก็ใช้อยู่นะคะ ก็เป็นออนไลน์ greeting กับทุกคนอยู่
ใช่เลย และประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมอีก นี่ถือว่าสุดยอดมากๆ เอามาถึง ambassador ใหม่บ้างคุณไบรท์วชิรวิชญ์
ครับผม ครับ ครับ
ความเป็นชีวิตอัจฉริยะในมุมมองของคุณครับ
ของผมมองว่าชีวิตอัจฉริยะของผมคือชีวิตที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ครับ
อ่า
อย่างเช่นเอ่อผมเนี่ยเป็นคนชอบชอบลองอะไรใหม่ๆเยอะมากครับชอบที่จะเที่ยวในที่ใหม่ๆลองทำอะไรใหม่ๆอยากจะไปสถานที่ที่มันเจ๋งๆ
ครับ อ่า
อะไรเงี้ยตอนนี้ True เขาก็มีคอนเทนต์ที่เราสามารถแบบว่าใส่ วี อาร์ ครับ
ใช่
แล้วก็ไปอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวเจ๋งๆตรงนั้นได้เลยอย่างเช่น
ร่วมกับทททเลยนะ
อ่าไปได้หมดเลยครับไปได้ทั่วโลกเลยครับอย่างผมอยากไปตอนนี้อยากไปกรีนแลนด์มากเลยครับ
ครับ ครับ
เพิ่งดูรีวิวมาแบบกรีนแลนด์โหสวยวิวสวยแต่ว่าด้วยความที่อากาศมันหนาวใช่ไหมครับระยะทางมันไกล
อ๋อ ใช่
ไปได้ยากอะไรเงี้ยแต่วันนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับมันเป็นไปได้แล้วเราแค่ใส่
ครับ
วี อาร์ แล้วก็เหมือนไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วมองวิวได้สามร้อยหกสิบองศาเลย
นี่ปัญหาปัญหาของไบรท์ไม่ใช่แค่มันหนาวนะครับ
หรือว่าจะอ่ะครับ
จะเอาเครื่องบินที่ไหนบินไปครับตอนนี้ <laughs> ยังไม่มี เอาเป็นว่าใช้ วี อาร์ ไปก่อน
ด้วยครับและอย่างเช่นอ่ะผมชอบดูบอลครับ
ฮะ ฮะ
ผมชอบดูบอลมากๆอย่างเวลาเราดูบอลปกติเราก็ดูจากอ่ะทีวีสี่เหลี่ยมเห็นเป็นมุมยิงลงมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะดีมากไหมครับถ้าเราสามารถที่ใส่ วี อาร์ แล้วเหมือนเราไปนั่งอยู่ริมขอบสนามแล้วก็เสพบรรยากาศได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยผมว่ามัน
อ่า เหมือนนั่งอยู่ตรงนั้น
ใช่ผมว่ามันน่าจะเจ๋งมากๆเลยครับอย่างที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยไอการที่
อืม
ห้าจี มันเร็วกว่า สี่จี ถึง ยี่สิบ เท่าเนี่ยผมเลยรู้สึกว่า มันไม่ได้เข้ามาช่วยแค่ในเรื่องของการสื่อสารเฉยๆแล้วมันเหมือนเป็นการยกระดับเมืองไทยของเราให้มันเป็น
ฮะ
smart city ได้เลยมากกว่า
ขอบคุณมากๆที่คุณพูดคำนี้และย้ำให้ชัด อันนี้สมแล้วที่คุณโอลิเวอร์เลือกไม่ผิดจริงๆนะครับ เราจะยกระดับประเทศไทยของเรา เอาล่ะวันนี้ฮะ ส่วนหนึ่งในการทำกิจกรรมนี้เราแถลงข่าวกันเนี่ย เราใช้คำว่าเราจะพลิกโฉมประเทศไทยนะใช้คำนี้เลยนะ พลิกโฉมประเทศไทย เพราะว่าเราอยากจะเป็นประเทศอัจฉริยะ เรามี ห้าจี เรามีความเป็นเครือข่ายอันดับหนึ่งของเอเชียแปซิฟิก ซึ่งนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่า น่าทึ่งมากๆนะครับ ฉะนั้นวันนี้ครับ ความรู้สึกที่คุณได้จากการมาร่วมแคมเปญนี้ เพื่อจะพลิกโฉมประเทศไทย ไอซ์พาริสมองยังไงครับ
เอาจริงๆผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่าเอาจริงๆตั้งแต่แคมเปญที่แล้วที่เราบอกว่าเราอยากจะส่งแรงบันดาลใจ
ครับ ใช่
ผมรู้สึกว่ามาถึงแคมเปญนี้เรากำลังจะทำได้จริงๆแบบจริงๆเลย
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ ห้าจี ของ True เนี่ยก็ไปได้ทั่วครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้ว
ใช่แล้ว
ผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเราสามารถส่งแรงบันดาลใจที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกไปถึงเด็กๆน้องๆหรือว่าไม่ว่าจะใครก็ตามที่มีความฝันหรือหรืออะไรก็ตาม
ครับ อืม
ครับให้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 เขาแบบมีช่องทางในการ present ตัวเองหรือว่า มีเอ่อ inspiration จากการดูหรืออะไรก็ตาม
ใช่ ซึ่งมันมากกว่าการดู สอง มิติทั่วไป มันเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริงเลย
ใช่ครับ
เดิมคอนเซ็ปต์พวกนี้เราเคยได้ยินจากโลกก่อนหน้านี้ แต่พอเป็นยุค ห้าจี มันจะทำให้สำเร็จเป็นจริง เพราะว่า latency นะ หรือว่าความหน่วงมันต่ำมากๆ และความเร็วมันเร็วจริงๆ เฌอปรางครับ ความรู้สึกที่มีต่อการร่วมแคมเปญพลิกโฉมประเทศไทยครั้งนี้ครับ
อย่างแรกเลยก็ได้เปลี่ยนลุคค่ะ เป็นลุคที่ดูแบบ futuristic มากขึ้น เท่มากขึ้น
อ่า
เฉียวๆมากขึ้น เป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานมากๆ ตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำตัวโฆษณาตัวนี้แล้ว รวมถึงหลังจากเนี้ยฉันรู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งในประเทศที่กำลังจะมี ห้าจี เทียบเท่ากับประเทศที่เขาเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยีอย่างญี่ปุ่น อเมริกา เกาหลีอะไรด้วยซ้ำ
ครับ
ฉะนั้นเป็นประเทศแรกๆที่กำลังจะมี ห้าจี เพราะฉะนั้นเราก็จะก้าวล้ำไปเทียบเท่ากับเขาได้ ซึ่งสิ่งนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ
อืม ใช่เลย แล้วจริงๆอินเทอร์เน็ตเราไม่ได้ช้านะครับ เราไวกว่าหลายๆประเทศในโลกนี้นะ
ใช่
ใครที่เดินทางเยอะทำงานมากจะทราบดีเลยนะครับ นี่เราเราถือว่าเราล้ำมากๆในเรื่องนี้เลยนะครับ อ้าว ทีนี้ไบรท์คุณเป็นพรีเซนเตอร์ใหม่
ครับ
ผมไม่ถามคำถามเดียวกัน
อ่าโอเค
ผมต้องถามว่าคุณรู้สึกยังไงในการก้าวเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์หรือเป็น ambassador ของ ไฟว์จี ในครั้งนี้ครับ
ก็รู้สึกโอ้ดีใจครับเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่เลือกผมนะครับแล้วก็รู้สึกว่าผมน่าจะได้ทำอะไรสนุกๆกับทางกับทางครอบครัวทรูอีกเยอะเลยครับ
ครับ
อืม
อย่างอย่างแค่วันที่ถ่ายโฆษณาเนี่ยก็สนุกมากเลยครับได้ถ่ายอะไรที่ไม่เคยถ่ายหลายอย่างเลยได้ทำซีนสนุกๆได้เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ได้เจอพี่เชอร์ได้เจอน้องไอซ์วันนั้นก็อยากให้ฝากติดตามกันครับโฆษณาภาพสวยมากแล้วก็
อืม ฮะ อ่า
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนอยากให้ดูกันครับ
นี่นี่
แล้ววันนั้นฝนตกด้วยนะครับ
ใช่
ฮะ
ฝนตก
แต่เราอยู่กันถึงเที่ยงคืน
นี่ จัดการให้เสร็จเรียบร้อย
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันสักเมื่อไหร่ดีครับคุณโอลิเวอร์ โฆษณาตัวนี้
คือต้องมองอย่างนี้ครับ เราไม่ได้มองว่าแคมเปญครั้งนี้เป็นแคมเปญโฆษณาครั้งเดียวจบนะครับ
อ่า
เพราะว่ามุมหนึ่งที่เราดูจาก social monitoring นะครับ
ครับ
เราจะเห็นว่าพฤติกรรมของลูกค้า True เปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
แล้วก็แฟนแฟนๆของฮีโร่ของพวกเราเนี่ยก็ใจจดใจจ่อถึงกิจกรรมของน้องๆในทุกรูปแบบเลย
ครับ
นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าเรากำลังจะมีซีรีส์นะครับ
หืม
ของชิ้นงานที่มีความแตกต่างมาก เดาไม่ถูกแน่ๆครับคุณหนุ่ยนะครับ
ว้าว ว้าว
แต่ที่แน่นอนที่สุดเลยเนี่ย footage ของการถ่ายทำแคมเปญในครั้งนี้เนี่ยเราจะมีเป็น full campaign เนี่ยให้พวกเราได้ติดตามชมนะครับ อีกประมาณสักสิบวันข้างหน้านี้
อีกสิบวันนี้
นะครับ เพราะว่าเราตอนนี้เราใช้เทคนิคพิเศษนะครับ ที่เราเอาความเป็น
ฮะ
ห้าจี เนี่ยมาผสมผสาน
โอ้โห
นะครับ หนังสวยมากครับ
ว้าวแน่นอน
จะเจอเมื่อกี้ที่บอกว่าเจอลุคคุณเชอปางใหม่เนี่ย เดี๋ยวจะเจออะไรอีกหลายๆอย่างที่คาดไม่ถึง
ฮะ
แล้วก็สำหรับน้องไบรท์ด้วยเช่นเดียวกัน
สุดยอดเลย
ครับ
นี่ขนาดวันนี้นะครับ เราเห็นแค่ สาม วินาที จากจากไบรท์นะใน Twitter นะ โอ้โห เทรนด์ขึ้นอันดับหนึ่งได้เลยทีเดียว
ครับ
แล้วก็พอผมพูดออกจอไปเมื่อสักครู่นะ บนเวทีว่านี่โอ้โหไบรท์พ่อหนุ่มเสื้อแดงนะ มีคนส่งมาเฌอปรางด้วย เพราะไอซ์ด้วย นี่ทุกคนนี่มาช่วยกันเสริมทำให้วันนี้เราเป็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเลยนะครับ Hashtag Official ก็คือ Stay June Stay True นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มา
ใช่ ครับ
come true กันในวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ต้องยอมรับคุณนะครับ
ครับผม
ครับ
มุมหนึ่งเนี่ยที่ที่ที่เรามอนิเตอร์กันอยู่ตลอดตอนช่วงที่เราพัฒนาแคมเปญนี้นะครับ
ครับ
เราเราเราเห็นสมการความคิดหนึ่งครับที่ผมคิดว่าจะทำให้
ครับ
new normal ของเราเนี่ยลงตัวมากขึ้น
ฮะ
สามพรีเซนเตอร์ของเราวันนี้ clearly เลย represent คุณไอซ์เราพูดถึงแรงดลบันดาลใจ
ใช่
ใช่ไหมครับคุณเฌอปราง represent ถึงความรู้
ใช่
นะครับส่วนคุณไบรท์
เพราะเขามีความรู้จริงครับ
ชัดเจนมากเลยนะครับสำหรับคุณไบรท์เนี่ย
ครับพี่
represent ความเป็นไปได้
อ่า
นะครับ ทุก possibility จะเป็นไปได้ถ้าเกิดเรา
นี่
come true with Bright
นี่
นะครับทุกความรู้จะเป็นไปได้ถ้าเกิดเรา
นี่
come true with เฌอปราง
อ่า
ทุกแรงบันดาลใจจะ come true ได้ถ้าเกิดเรา come true with Ice ครับ
และทุกสโลแกนจะเป็นไปได้ด้วยคุณโอลิเวอร์ครับ สุดยอดมากๆครับ เยี่ยมมากๆ เอาละปิดท้ายนะครับ วันนี้ช่างภาพได้บันทึกภาพกันไปเยอะเลยนะครับ ผมสังเกตจากเสียงก็น่าจะเป็นที่หนำใจทุกท่านแล้ว เอาเป็นว่าปิดท้ายเราอยากให้ทั้งสามท่านฝากกับทุกๆคนที่ติดตามพวกคุณอยู่กับผลงาน แล้วก็แน่นอนความคาดหมายที่กำลังจะมีกับ True ไฟว์ จี ในเฟสนี้ครับ เชิญเลยครับ
ครับผมก็อยากจะฝากฝากไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมตั้งแต่ตัว
ครับ
ที วี ซี ที่เราไปถ่ายกันมานะครับผมก็พวกเราก็ถ่ายกันอย่างตั้งใจแล้วก็สนุกกันมากๆครับผมวันนั้นแล้วก็เนี่ยได้ได้ได้เจอพี่พี่ไบร์ทครั้งแรกก็สนุกครับผมอยากจะฝากผลงานของพวกเรากับ
อ่า ครับ
True ไว้ด้วยครับ
อ่า ใช่เลย อ่ะ เฌอปรางครับ
ค่ะเชอก็ฝากด้วยนะคะเหมือนกันเลยทั้งคู่ก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับทาง True อีกครั้งนะคะแล้วก็ได้ร่วมงานกับศิลปินท่านอื่นๆด้วยหลังจากนี้ก็ต้องบอกว่ามีทั้ง True V Room ที่ตอนนี้กำลังใช้กันอยู่ True V World V Book กำลังจะมาอีกซึ่งเชอก็น่าจะได้มีส่วนร่วมในส่วนตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะคะยังไงก็ติดตามกับทาง
ดีมากเลย
True กันได้ค่ะ
ใช่เลยครับ อ่ะ เชิญไบรท์บ้างครับ
ครับผมไงก็อยากจะบอกว่าอ่าถ้ารักไบร์ทนะครับ เปลี่ยนมาใช้ชีวิตอัจฉริยะที่แรงกว่าครบกว่านะครับ มา Come True with True ห้าจี ด้วยกันนะครับ
ว้าว ขอบคุณมากๆเลยครับ
รักไบรท์ใช้ทรูใช่ไหมครับ
รักไบร์ทใช้ True นะครับ
นี่
รักเชอใช้ True เหมือนกันนะคะ
และรักไอก็ใช้ True เหมือนกันนะครับ
ครับผม ส่วน True ก็ใช้หนุ่ยเยอะๆนะครับ
แน่นอนครับ
ขอบคุณมากๆเอาล่ะคุณโอลิเวอร์ครับ วันนี้เนี่ยนะเราเป็นแบรนด์ที่รับใช้คนไทย คุณโอลิเวอร์ปิดท้ายเลย เราจะฝากอะไรให้กับคนไทยทั้งประเทศในวันนี้ครับ
ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะนำพาคนไทยแล้วก็ประเทศชาติของเราเนี่ยนะครับไปสู่อีก generation หนึ่งของเทคโนโลยีนะครับผมเชื่อว่า เทคโนโลยีในครั้งนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของพวกเรา แล้วก็ทำให้ชีวิตของพวกเราเนี่ยเต็มรูปแบบมากขึ้นนะครับ
นี่แหละครับ ทั้งหมดจะถ่ายภาพร่วมกันนะครับ บนเวทีวันนี้เลยนะครับ ให้ท่านสื่อมวลชนได้รับภาพที่สำคัญที่สุดนะฮะ ในการแถลงข่าวในวันในครั้งนี้นะครับ การแถลงข่าวครั้งนี้นะครับ เป็นการ Shape the Sustainable Intelligent Nation ก็ใช้คำไทยว่า True ห้า จี พลิกโฉมไทยสู่ประเทศอัจฉริยะที่ยั่งยืนนะครับ ก็ต้องยอมรับความแข็งแกร่งนะครับของกลุ่ม True ที่สามารถสร้างสิ่งนี้